สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่บ้านจังหวัดชัยนาทนะครับก็ดูบรรยากาศด้านหลังก่อนนะ นี่นะครับข้างหลังนี่ก็จะเป็นบ่อปลานะครับ นะบ่อตกปลาเอ้ยบ่อปลา บ่อธรรมชาตินะ คือกูขุดนี่แหละแต่ว่าปลามันเป็นปลาธรรมชาตินะครับผมอ่ะโอเคพออันนี้นอกเรื่องเดี๋ยววนมาที่หลังนะครับอันนี้มีจุดประสงค์นะครับผมอ่ะโอเคตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังตรงนี้นะครับ ก็เป็นพื้นที่ใต้ถุนบ้านนะครับที่ กะว่าจะเทพื้นนะครับก็ดูก่อนนะเทพื้นที่ประมาณ30กว่าตารางวานะครับด้านล่างนะ30กว่าตารางวา นะครับก็ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลย นะครับเพราะว่าตัวพี่เองเนี่ยพี่อยู่กรุงเทพใช่ไหมก็ จะกลับมาทำทีนึงอ่ะก็จะเป็นช่วง วัน อาจจะหยุด2อาทิตย์นะครับ2อาทิตย์กลับบ้านมาทีนึงนะครับก็กลับได้เฉพาะวันอาทิตย์นะครับหรือไม่งั้นถ้ามีพวกช่วงเทศกาลอะไรพวกนี้ก็จะ มีเวลาทำ หน่อยนึงนะครับอันนี้ก็จะมาบอกเฉยๆนะครับว่าถ้าสมมุติว่าห่างหายจากการ stream หรือว่าลงคลิปไปนะครับก็นี่แหละนะครับกูมาขุดดินนะครับเป็น ฟอร์มช่างนะครับเป็นฟอร์มช่างนะครับ ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับอ่ะอันนี้วนมาถึงในส่วนของบ่อปลานะครับเนื่องจากเนี่ยผมเนี่ยครับจะทำ ชั้นล่างใช่ไหมอยากจะทำพื้นด้วยทำผนังด้วยนะครับแล้วก็ตัวบ้านเนี่ยมันยังไม่มีห้องน้ำนะครับมันยังไม่มีห้องน้ำนะครับอันเนี้ยผมก็จะใครที่อยากทำคอนเทนต์นะครับ เหมาบ่อปลาอะไรประมาณนี้นะอันนี้เลยนะเชิญได้นะครับ ผม จำหน่ายไม่ใช่อะไรนะผมเก็บ แค่100,000 บาท นะครับถามว่าแพงไปไหมแพงนะครับ นะครับนั่นแหละแพงก็แพงนะครับก็ ช่วยๆหน่อยแล้วกันนะครับถือว่าเป็นค่าทำพื้นทำห้องน้ำอะไรไปนะครับผม <laughs> ใครเขาจะมาวะใครเขาจะมาเหมาบ่อกูวะ <laughs> โอเคแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์เฉยๆนะครับไม่มีอะไรหรอกก็เป็นเรื่องโจ๊กๆนะครับผมเนาะ อ่ะบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะพยายามอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับว่ามีอะไร เพิ่มเติมบ้างนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะเพราะว่านานๆนานๆจะได้กลับมาทำทีอะไรประมาณนี้ครับผม โอเคบ๊ายบาย